บนเส้นทางบันเทิงของดาราแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน บางคนเข้ามาดังเปรี้ยงตั้งแต่เรื่องแรก แต่บางคนนั้นเล่นละครและเข้าวงการมานานหลายปี กว่าจะดังอย่างวันนี้และมีแฟนคลับซัพพอร์ตขนาดนี้ไม่ง่ายเลย วันนี้ ร้อยแปด Story ได้รวมพลคนกว่าจะดัง มาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมกัน จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง ไบร์ท วชิรวิชญ์ เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นพิธีกรรุ่นที่ หก ในรายการสตรอเบอรี่ชีสเค้กทางช่อง สาม และได้เล่นละครเป็นนักแสดงสมทบนิดหน่อย แต่ก็ยังไม่มีใครรู้จัก จนเมื่อก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี และดังสุดเปรี้ยงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในบทสารวัตรคู่กับหนุ่มวินเมธวินโอภาคเอี่ยมขจร ในซีรีส์เพราะเราคู่กัน จึงเกิดกระแสคู่จิ้นไบร์ทวิน ที่ทำให้เขาเป็นขวัญใจแฟนๆ ที่โด่งดังมากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม สอง มิว ศุภศิษฏ์ เข้าวงการมาตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี หนุ่มมิวผ่านงานโฆษณาและแคสต์งานมานับไม่ถ้วน แต่ก็ยังไม่ดังเปรี้ยง จากนั้นหนุ่มมิวเริ่มมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในซีรีส์ ธารไทป์เดอะซีรีส์ เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆ ในบทของธารธารา ร่วมกับหนุ่มกัฟคณาวุฒิ คู่จิ้นของเขาที่ดังเปรี้ยงจนเป็นกระแสคู่จิ้นมิวกัฟที่ทำให้แฟนๆนั้นรู้จักเขาทั้งสองคน มิวโด่งดังมากและมีแฟนคลับมากมายในเวลานี้ สาม ก๊อต จิรายุ เข้าสู่วงการและเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง สาม ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และมีผลงานละครมาแล้วมากมายหลายเรื่อง แต่ก็ยังไม่ดังเปรี้ยงสักเท่าไหร่ แต่หนุ่มก๊อตเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น จากการรับบทออกหลวงสรศักดิ์ในละครเรื่องบุพเพสันนิวาส ในเวลาต่อมาหนุ่มก๊อตก็กลายเป็นขวัญใจของแฟนละครที่ใครไม่พูดถึงไม่ได้แล้วในตอนนี้ กับบทบาทของอำพล พระเอกในละครเรื่องกระเช้าสีดา ประกบคู่กับคุณนุ่นวรนุช เรียกว่าปังเวอร์จริงๆเลยครับสำหรับละครเรื่องนี้ สี่ นุกธนดล สิริแวว หรือเป็นที่รู้จักเขาในฐานะคู่จิ้นของปายฉัตรนภา หรือป้ายปายโอริโอ ในอดีตนุกเคยผ่านเวทีประกวดร้องเพลงมานับครั้งไม่ถ้วน ก่อนจะมีวันนี้ที่ค่ายสิงห์พาเข้าสังกัด วันที่แฟนคลับติดตามเขาอย่างมากมาย จนเขากลายเป็นคู่จิ้นลูกทุ่งอินดี้มาแรง สองพันยี่สิบ เลยทีเดียว ห้า โป๊ปธนวรรธน์ เข้าสู่วงการและเป็นนักแสดงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เขารับบทเป็นพระเอกเต็มตัวในภาพยนตร์เรื่องรักที่รอคอย คู่กับคุณก้อยรัชวิน ในตอนนั้นหนุ่มโป๊ปไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังมาก แต่ในเวลาต่อมาหนุ่มโป๊ปขึ้นแท่นเป็นพระเอกหลังข่าวอย่างละครเรื่องสามีตีตา สะใภ้เจ้า สุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายปวรรุจ และโด่งดังสุดขีดจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาส ทำให้หนุ่มโป๊ปกลายเป็นพระเอกห้างแตกและดังเปรี้ยงแบบสุดๆ จนทำให้ใครๆต่างก็หลงรักหนุ่มคนนี้ หก เป๊กผลิตโชค นักร้องหนุ่มในวัย สามสิบหก ปี ที่เริ่มต้นจากปี พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กว่าจะมีวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะหนุ่มคนนี้เขามีผลงานเพลงมาแล้วมากมายหลายเพลง ก็ยังไม่ดังเปรี้ยงสักเท่าไหร่ แต่มาพีคสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หนุ่มเป๊กเป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการ The Masked Singer หน้ากากนักร้องซีซั่นหนึ่ง ในนามหน้ากากจิงโจ้ ทำให้มีแฟนคลับของหนุ่มเป๊กเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย จึงทำให้เขากลับมาโด่งดังแบบสุดๆอีกครั้งนั่นเอง เจ็ด กระทิง ขุนณรงค์ พระเอกรุ่นเล็กของช่องสามที่กำลังมาแรงในขณะนี้ หนุ่มกระทิงมีผลงานละครมาแล้วมากมายหลายเรื่อง อาทิเรื่องเลือดมังกร ลิขิตแห่งจันทร์ หน่วยลับสลับเลิฟ พิภพหิมพานต์ แต่ก็ยังไม่ดังเปรี้ยงสักเท่าไหร่ จนได้มาเป็นพระเอกเต็มตัวในละครเรื่องเทพธิดาปลาร้า ซึ่งขึ้นแท่นเป็นพระเอก และกลายเป็นที่รักของแฟนคลับจากละครเรื่องพราวมุก และแค้นรักสลับชะตา ซึ่งทำให้แฟนคลับเพิ่มขึ้นเพียบเลยทีเดียวในเวลานี้ ปิดท้ายกันที่นักแสดงหนุ่มนิกกี้ณฉัตร ดาราหนุ่มในวัย สามสิบเอ็ด ปี เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการประกวด แอล จี Star Talent และเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากการได้เป็นพิธีกรในรายการ โอ ไอ ซี ตามด้วยรายการรถโรงเรียน High School Reunion หลังจากนั้นเขาก็มีผลงานในวงการบันเทิงมากมาย ไม่ว่าจะเป็นละคร ซีรีส์หรือพิธีกร แต่ความดังที่ผ่านมาไม่เท่าเวลานี้ ที่เขาลุกขึ้นมาทำรายการใน YouTube มีช่องเป็นของตัวเอง ผลิตรายการใน YouTube สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ และเป็นคนดังอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มาดังในเวลานี้ หลังจากที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปี ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ